อ่าสวัสดีครับผมนะ วันนี้ก็กลับมาเจอผมอีกแล้วนะครับนะ กับเกม One Punch Man The Strongest Man นะครับนะ ก็เหมือนเดิมครับผมนะ วันนี้ก็หลังจากทำ quest เสร็จนะครับ เราก็มีนัดรีวิวกันเนาะ ซึ่งวันนี้ตัวที่เราจะรีวิวนะครับ ก็คือฟุบุกินะครับ ตัวละคร เอส อาร์ ที่หลายๆคนมองข้ามนะครับนะว่าก็ได้แค่ช่วงแรก ถูกไหมครับ โดยฟุบุกิของผมนะครับ ปั้นมาทั้งหมดตอนนี้ หก ดาวนะครับนะ พลังอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ อัพ อัพ link combo ทั้งหมดเต็มหมดแล้วนะครับนะ แล้วก็อัพประวัติได้ทุกอันแล้วนะครับ ที่สำคัญนะครับ ถึงหน้า สอง แล้วนะครับ แล้วก็ใส่แผนพัฒนาครบหมดแล้วนะครับ พลังก็เลยเยอะเนาะ ตัวนี้เป็นตัวละครสายพลังนะครับ ผมขออนุญาตให้ทุกท่านเล่นตัวนี้โดยเน้นเลือดและโจมตีเป็นหลักนะครับ เพราะว่าเป็นตัวละครที่สามารถแทงได้และเป็น tank damage นะครับสำหรับฟุบุกิตัวนี้สวยและก็เด็ดมากครับผมนะ โอเค ต่อไปนะครับ เราจะมาดูเซตที่ผมคิดว่าน่าจะเข้ากับเขามากที่สุดแล้วนะครับ ก็คล้ายๆอะตอมิกครับผม เพราะว่าเป็นการโจมตีหมู่และการโจมตีทบหลายครั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเซตที่ผมแนะนำแน่นอนครับผม เซตอัศวินครับผมนะ อัศวินเนี่ยเป็นเซตที่ตัวที่โจมตีประมาณ สาม ครั้งขึ้นไปเนี่ย มันจะมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับสำหรับเซตนี้ หรือถ้าใครมีเซตนักดาบก็สามารถใส่เซตนักดาบได้นะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมผมใช้เซตอัศวินนะครับ เพราะว่าผม drop อัศวินเยอะก็เลยใช้เซตอัศวินเนาะ ตัวนี้เป็นตัวละครฮีโร่ในอนิเมะที่เป็นฮีโร่คลาส B นะครับ แต่ว่าดูจาก skill แล้วเนี่ย สามารถเป็น support tank แล้วก็ damage ดีๆได้เลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูค่าพลังของเขาข้างในกันนะครับนะ ว่าเป็นยังไง ค่าพลังของฟุบุกินะครับ ผมเน้นสาย balance เนาะ เพราะงั้นเนี่ยโจมตีเขาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ ป้องกันอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย และ เอช พี ของเขาหรือเลือดของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบ หกแสน กันเลยทีเดียวนะครับนะ ความเร็วของเขาเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ อันนี้คือผมอัพแบบค่อนข้างจะเกือบทุกอย่างแล้วนะครับ เนาะโอ้ยเสียงดีนะครับนี่อ่ะเรามาดูการ์ดหลักของเขานะครับนะหรือว่าการ์ดพิเศษ ผมอัพเป็นเสื้อฟุบุกิสามดาวนะครับนะซึ่งเสื้อนี้นะครับจะแจกอยู่ตอนประมาณที่เราเล่นใหม่ๆนะครับถ้าทำพลังทันเราจะได้เสื้อมาหนึ่งตัวนะครับส่วนไอ้การ์ดคลาส B เนี่ยผมจำไม่ได้นะครับว่าเอามาจากไหน นะครับ <laughs> ผมจำไม่ได้จริงๆนะเนี่ย เล่นนานละ โอเคครับผมนะ ซึ่งเสื้อกับตราเนี่ยก็จะบวก cri ห้าเปอร์เซ็นต์ กับบวกบล็อกอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเราไปดู skill กันบ้างดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไง skill แรกนะครับ ชื่อว่าทอร์นาโดพลังจิตนะครับ เป็นการคล้ายๆกับทัตสึมากินะครับ skill นี้เป็นการโจมตีเหมือนสร้างพายุหมุนขึ้นมานะครับ เป็นการโจมตีต่อเนื่อง สาม ครั้ง ซึ่งบอกเลยว่า skill นี้ติด cri บ่อยมากนะ ถ้าสำหรับใครจะโดนแบบคิงโดนอะไรเงี้ยแล้วมันไม่ค่อยตีติด cri ก็เอาตัวนี้เปิดได้เนาะ ซึ่งตัวนี้นะครับจะสร้าง damage นะครับ หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ จากพลังโจมตีเนาะ มันจะเป็นพายุสีฟ้าๆขึ้นมาปุ๊บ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 ประมาณนี้นะครับ ต่อมาเป็น ulti ครับผมนะ เป็น Hailstorm นะครับนะ หรือว่าพายุนรกนั่นเองนะครับนะ โดยจะเกิดการโจมตีทั้งหมด ห้า ครั้ง โจมตีศัตรูทั้งทีมนะครับ ย้ำ นะครับว่าทั้งทีมซึ่งผมชอบมากๆเลยนะครับสำหรับ
Oh my god.
skill นี้สร้าง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากพลังโจมตีของเรา และที่สำคัญคือถ้าตอนแรกอะครับ จะไม่ฟื้นฟูค่า เอช พี นะครับนะสำหรับอันนี้นะ ยกเว้นจะติดกระหน่ำก่อน อันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่ถ้าทุกคนอัพเสื้อกันหนาว สาม ดาวปุ๊บ เขาจะได้ตรงนี้มาครับ ก็คือฟื้นฟูค่า เอช พี ให้กับตนเองทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ ถือว่าเวอร์วังมากนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ damage ของผมก็เดี๋ยวไปดูในเกม นะครับ ผมจำไม่ผิดเนี่ยประมาณ หนึ่งล้านนะเริ่มหนึ่งล้านเสร็จแล้วมันจะฮิวตัวเองประมาณ สองแสน ซึ่งฮิวเยอะมากๆเลยนะครับนะ ฮิวประมาณ หนึ่งในสามของเลือดเขาเลยนะ ถือว่าเอาเรื่องมากๆ ยังไม่พอนะครับสำหรับ ulti นี่ถือว่าขนาดฮิวแค่แค่ถึงฮิวนี่ผมรู้สึกว่ามันมันมันโอเคมากแล้วนะครับนะสำหรับตัวนี้ แต่มันยังไม่พอครับผมนะ มันยังมีการโจมตีของเพื่อนในทีมนะครับ จากหลังจากที่ฟุบุกิ Hailstorm เสร็จเนี่ย จะมองข้ามพลังป้องกันของฝ่ายศัตรูอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคน อารมณ์เหมือนเจาะเกาะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะ เวอร์ไหมเวอร์นะ เออ นั่นแหละ มองข้ามพลังโจมตีป้องกัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ อีกสองรอบครับ โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับนะ เอส อาร์ คนเนี้ย ถูกไหม เพราะงั้นเนี่ย ใครที่หาตัวเปิดดีๆนะครับนะ ฟุบุกิเลยครับ ลดเกราะไปแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ แถมฮิวตัวเองอีก เป็นแท้งอีก อ่า ทุกคนอาจจะว่า โอ๊ย ก็เนี่ย แค่ลดเกราะ แค่ตัวเปิดจะไปอยู่ได้ไง มันเดี๋ยวมันก็ตาย อ่า เดี๋ยวเรามาดู skill ต่อไปครับ เป็น skill passive ของเขานะครับนะ passive ของเขายิ่งหนักเลยครับ หลังจากเคลื่อนไหวครับผม จะทำให้ฝ่ายเพื่อนของเรานะครับ ที่มีเลือดน้อยที่สุดเนี่ย ได้โล่อีกต่างหาก อ้าว โอ้โห กลายเป็น support ซะงั้น มีทั้ง heal มีทั้งลดเกราะ มีทั้งโล่ เป็นไง เริ่มออกแนว support แล้วใช่ไหมครับ เริ่มออกแนว support แล้วเนาะ มีโล่อีกต่างหากนะ ซึ่งตัวเนี้ยมันจะดูดซับ damage ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ จากค่า เอช พี ซึ่งโล่นี้แข็งแรงมากๆเลยนะครับนะ เราไปดูเลยดีกว่าครับว่า มันจะเป็นอย่างนั้นจริงไหมนะครับ เริ่มกันที่คนเดิมครับผมนะ เหยื่ออารมณ์ของผมเองนะครับ พี่นับบี้นะครับนะ โอเคครับผม มาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวเปิดของผมเช่นเคยครับผมนะ เด็กและตามด้วยฟุบุกิครับผม อ่า โอเค ฟุบุกิเขาก็ใส่เซตเหมือนผมนะครับนะ ซึ่งไอชุด ชุดว่ายน้ำเนี่ย ทุกคนอาจจะงงว่า เอ้ย มันมาจากไหนนะครับนะ มันจะเปิดขายอยู่ช่วงหนึ่งนะครับนะ อ่า โอเคครับผม เรามาดู damage กันนะครับนะ ฟุบุกินะครับนะ ทุกคนอาจจะมองว่าเป็น support นะครับนะ แต่ส่วนตัวผมผมใช้เป็นตัวหลัก ซึ่งเอามาเป็นตัวเปิดนะครับ อ่า โอเคครับผม ดู damage ครับผม Hailstorm ปั๊บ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 หนึ่งล้านหนึ่งแสนครับผม และตอนนี้ทั้ง ห้า ตัวนี้ได้ถูกทำการลดเกราะแล้วนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่พอครับผม เมื่อกี้สังเกตไหมครับ เด็กของเรานะครับ ได้โล่นะครับนะ ได้โล่ขึ้นมาหนึ่งอันนะครับ จาก passive ของฟุบุกินั่นเองนะครับนะ เมื่อเราทำการลดเกราะให้ฝั่งศัตรูแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นผมก็จะใช้ Atomic ฟาดตามครับผม เนื่องจาก Atomic ของผม ค่อนข้างที่จะตีแรงนะครับ ก็เลยเนี่ยโดนอีก เก้าแสนนะ แรงไหมแรงเนาะ ปกติ Atomic ผมอาจจะตีไม่ถึง เก้าแสน ก็ได้นะครับ แต่ก็ถึงนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ มันเป็นการจัดวาง combo นะครับ เอ้า เนี่ย นี่ไงที่ผมบอกว่า tank top เนี่ย บางทีมันตีตีตัวปุ๊บ แล้วมัน splash ลงล่างเหมือนเมื่อกี้เห็นไหมตีตรงตัวกลางตัวล่างตายเฉยเลย แปลกมากๆเลยนะ tank top เนี่ย tank top นี่ก็แปลกเหมือนกัน อ่า โอเคครับผมนะ เมื่อกี้อาจจะยังไม่เห็นภาพผมจะสู้ให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะครับนะ สู้ให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะครับ จะได้เห็นภาพชัดๆกันเลยนะครับนะ เหมือนเดิมครับผม ผมจะใช้เป็นคูณหนึ่งละกัน เมื่อกี้คูณสามอาจจะเร็วไปจะมองไม่ทันนะครับนะ เหมือนเดิมครับ เด็กเปิดก่อนนะครับ ปัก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 โอเคครับผม สามแสนสี่ครับผม ติด stun หนึ่งตัว แต่ไม่ติดคีเยี่ยมจริงๆ อ่ะ แล้วงั้นเรามาดู skill passive เขาก็ได้นะครับ เมื่อฟุบุกิตีธรรมดา ปึ๊กปึ๊กปึ๊กนะครับ จะสร้างโล่ให้กับเพื่อนหนึ่งคนนะครับ ที่เลือดน้อยที่สุดในทีม ซึ่งเป็นเด็กนะครับนะ เด็กผมเลือดน้อยที่สุดแหละนะครับ อ่า ดูโล่เห็นไหม นี่โล่นะครับ บล็อก damage เมื่อกี้ไปเกือบหมดเลยนะครับนะ ดูแล้วเมื่อกี้น่าจะบล็อกไปประมาณโดนแค่ครั้งสุดท้ายครั้งเดียวประมาณนั้นนะครับ แต่ฟุบุกิไม่ได้ลดเกราะนะครับ ตอนนี้ Atomic ผมก็จะฟาด ปั๊บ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  เหลือ แปดแสนแปด นะครับ จาก เก้าแสน ซึ่งอย่าลืมนะครับว่าตอนเมื่อกี้คือทำ damage หกตัวนะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นทำ damage ห้าตัวแต่ได้ เก้าแสน นะครับ แสดงว่าฟุบุกิลดเกราะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่อนข้างมีผลเลยนะ ไม่ต้องถามเลยว่าครบเครื่องแบบไหนนะครับ มีทั้งลดเกราะ มีทั้งโล่ มีทั้ง heal ตัวเอง ผมจะดีใจมากๆเลยนะครับ ถ้าการ ulti ของเขาเป็นการ heal ทีมด้วย <laughs> เราก็หวังมากไปเนาะ โอเคครับผม วันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวฟุบุกิ นะครับ ใครที่กำลังลังเลอยู่ว่าจะมาปั้นมาแทนทัตสึมากิดีไหม ซึ่งเป็นคำถามเยอะมาก ผมบอกเลยว่าสามารถใช้แทนกันได้นะครับ ถ้าเราไม่สามารถปั้นทัตสึมากิให้มากกว่า สี่ ดาวได้ ผมแนะนำเป็นฟุบุกิแทนนะครับนะ เนื่องจากทัตสึมากิเนี่ยหนึ่งเลยคืออัตรา rate drop ค่อนข้างหนักมากพอสมควร บางคนเขาไม่ได้เติมเยอะนะครับนะ แล้วก็ไม่ได้มีดวงมากพอที่จะเปิดได้ทัตสึมากิในจำนวนที่มากพอที่จะทำห้าดาวเนาะครับนะ เพราะงั้นเนี่ยการใช้ฟุบุกิเนี่ยก็ถือว่าเป็นทางเลือกตัวหนึ่งนะครับ ที่จะมาทดแทนฟุบุเอ่อทดแทนทัตสึมากิได้ เนื่องจาก เราเห็นอยู่ใช่ไหมครับว่าทัตสึมากิจะทำให้ติดกระดูกหักนะครับ ส่วนฟุบุกิเนี่ยก็ทำให้ลดเกราะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน ก็ถือว่าทดแทนกันได้ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าพี่อ่าแต่ว่าถ้าพี่ๆทุกคนสามารถปั้น ทัตสึมากิให้ห้าดาว up up ขึ้นไปได้นะครับนะ ผมก็แนะนำทัตสึมากิเหมือนเดิมนะครับนะ เพราะว่าการติดกระดูกหักเนี่ย มีผลต่อทีมมากๆนะครับนะ เพราะว่าติดตั้งหลาย turn เนาะ ส่วนการลดเกราะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้าเกราะเขาเยอะมากๆ ก็อาจจะไม่มีผลอะไรมาก ประมาณนี้ นะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิว ฟุบุกินะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับนะ ต่อไปตอนนี้มีกำลังใจมากๆเลยครับนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจนะครับ แล้วก็มี Discord แล้วนะ เข้ามาร่วมพูดคุยกันได้ทุกวันนะครับนะ ตอนนี้เด็กๆพูดคุยกันทุกวันนะครับ น้องๆผมนะครับนะ รวมถึงพี่ๆบางคนก็เริ่มเข้ากันมาแล้วนะครับนะ อ้อแล้วก็ผมก็มีอีเวนต์นะครับนะ เผื่อใครที่รู้สึกเล่นเกมนี้แล้วเบื่อนะครับนะ อยากเล่นกับเพื่อนๆ อยากมีคนเล่นด้วยนะครับนะ ก็ เข้ามาที่เซิร์ฟ ยี่สิบหก ได้นะครับนะ ตอนนี้สร้างกิลด์ไว้แล้วนะครับนะ แล้วก็มีกฎอยู่หนึ่งข้อก็คือต้องเริ่มเล่น ไอ ดี ใหม่นะครับนะ ก็คือไม่ต้อง ไอ ดี ใหม่ก็ได้ครับ สร้างตัวใหม่นั่นเอง นี่สร้างตัวใหม่นั่นเอง ที่หนึ่งในนี้ก็มีผมด้วยนะครับนะ โดยการทำการเข้ากิลด์นี้นะครับนะ แล้วก็มาเข้ากิลด์ผม ชื่อกิลด์ก็ง่ายๆครับผม ก็คือตอนนั้นคิดไม่ออกครับ ก็เลยชื่อตั้งกิวตั้งชื่อกิลด์ว่าชื่อคิดไม่ออกนั่นเองนะครับ ส่วนชื่อตั้งเป็นภาษาไทยก็ได้ เป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับนะ แล้วก็มาบอกผมด้วยนะครับนะ ว่าเข้ามาแล้ว โดยผมมี ที่ว่างเหลืออีกแค่ สิบสอง ท่านนะครับนะ ที่จะมาร่วมเล่นสนุกด้วยกันว่าใครจะขึ้นเป็นอันดับหนึ่งนะครับนะ จากการเล่นใหม่โดยที่มีกฎอีกหนึ่งข้อครับผม ห้ามเติมเงินแม้แต่บาทเดียวนะครับ โอเคครับผมนะสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับนะ เดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี ต่อไปนะครับ แล้วก็วันนี้มี มีอะไรล่ะ เห็นว่าจะมีอัปเดตเข้ามาก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับ ว่าจะเป็นอะไรเนาะ โอเคครับผมนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับนะ เดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี ต่อไปนะครับ วันนี้สนุกมากๆ เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ วันนี้อาจจะ stream late หน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ากว่าเซิร์ฟจะเปิดก็ทุ่มหนึ่ง หรือไม่บางทีอาจจะไม่ได้ stream ก็ขออภัยจริงๆนะครับนะ วันนี้นะ อาจจะได้พักผ่อนหนึ่งวันนะครับนะ โอเคครับผมนะ วันนี้ลาไปก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ ขอบพระคุณทุกคนมากนะครับนะสำหรับยอด subscribe นะครับนะ บ๊ายบายครับผม ขอบคุณมากครับ ไปแล้ว